เออ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคลิปด่วนๆนะครับ ลูกค้า เรื่อง steam นมนะครับ อันนี้พอดีนมผมหมดนะ ผมใช้น้ำดูเป็นตัวอย่างก่อนคร่าวๆนะครับ ว่าเป็นยังไง
สี่สิบแปด
นะครับ คือสมมติ pitcher อันนี้คือ pitcher สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
คนซื้อมาแต่ก็หมดแล้ว
นะครับจะเทได้ประมาณแก้วหนึ่ง เวลาเราใส่นมเนี่ย เราใส่ประมาณนี้
อะไร
นะครับ เพราะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟูแล้วมันจะขึ้นครับ เราใส่ประมาณช่วงนี้ นะครับ ช่วงประมาณสักเศษเศษหนึ่งส่วนสามหรือประมาณนี้ครับของ pitcher
ส่งมาอืม
นะครับ แต่ว่าถ้า pitcher ตัวเล็กเนี่ยสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยมันจะตียาก
พยายาม รู้นะ
เพราะว่าแรงแรงดันของไอตัวไอน้ำอ่ะมันจะตีเข้าก้นก่อน
คนจำนวนเดิน
นะครับ แล้วค่อยขึ้นไปข้างบน
ที่มาเขากินอร่อยดีก็มาอีกสี่สิบห้าสิบ
วิธี ตำแหน่งในการ steam นะครับ ผมบอกตำแหน่งก่อน ผมใช้วิธีง่ายๆ คือจุ่มจุ่มน้ำเข้าไป นะครับ ชิดไอตัวปากนี่ชิดกับ ก้าน steam นะครับ แล้วก็เอียงนะครับ เอียงนี้ นะครับ คือน้ำเนี่ยต้องบอกก่อนว่าระหว่างผิวนมกับน้ำเราจะอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ให้มันเป็นเส้นเส้นตรงเดี๋ยวผมจะหาอะไรตรง
ได้มาเครื่องไปออกมาแสน
ๆอ่ะนี่ครับ สมมตินี่ผิวน้ำนะอ่ะผิวนมเราอยู่ประมาณนี้ นะครับ
อืม
เนี่ยประมาณนี้คืออ่าข้างหนึ่งต้องไล่อากาศเข้าไปได้ถ้าเราจุ่มลงหมดปุ๊บเนี่ยมันจะอัดอากาศไม่ได้
แสน ที่
นะครับ เราต้อง
หาเล็บมันยังไม่
ให้มันเหลือนิดนึงประมาณครึ่งแล้วตีไปว่าครึ่ง ครึ่งของหัว steam เพราะว่าเครื่อง steam แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน อย่างตัวนี้ก็จะเป็นหัวเล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวใหญ่
สอง
นะครับบางเครื่องหัวเล็กหัวใหญ่ทั้งเครื่องเล็กเครื่องใหญ่มันจะ steam ไม่เหมือนกัน นะครับ
นี่หนึ่ง
อ่ะมาเราถึงวิธีจุ่มนะครับ ก็คือเราจุ่มจุ่มนมลงไป ชิดแล้วก็เอียงเอียงเอียง pitcher หน่อยนะครับ คือตำแหน่งตำแหน่งนี้สำคัญครับ เราอยู่ตรงกลางไม่ได้ ตรงกลางนี้นมมันจะไม่วน เราต้องอยู่ด้านเอียงด้านข้าง แต่ก็ชิดไม่ได้นะ ชิดติดปุ๊บก็ไม่ได้เลย นะครับ ชิดชิดชิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อ่า เราต้องอยู่อยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ ตรงกลางก็ไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับ แล้วผมเอียงคือให้ให้น้ำ
ลอง
มันปิ่มปิ่มกับ
น้ำอืม
กับไอหัว steam นะครับ แล้วคราวนี้วิธี steam ยังไง นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไล่น้ำก่อน เครื่องทุกเครื่องเวลา steam เป็นหม้อต้มจะมีน้ำน้ำอยู่ข้างใน ตัว steam ท่อ steam นะครับ ต้องไล่น้ำออกก่อน นะมันจะมีน้ำมานะครับ แล้วก็ปิดเลยไล่นิดเดียวครับ เวลา steam จุ่มชิดเอียงนะครับ นี้แล้วเราก็เปิดเลย อ่า ให้มันดังเสียงฟิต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  อ่าแล้วโทรศัพท์อาจจะมีจะมีเสียงดังฟิตฟิตเสร็จปุ๊บเนี่ย คราวนี้ถ้าเราเราเราทำลาเต้ลาเต้คาปู จะ steam ไม่เหมือนกันนะครับ
ขาย
สมมุติถ้าเราจะทำลาเต้ เราเปิดไปปุ๊บ
ขายซุปเปอร์
ให้มันดังฟิตฟิตหน่อยปุ๊บเรายกเหยือกขึ้น นะครับ พอมันดังฟิตฟิตเนี่ยเราเรายกเหยือกขึ้น เพื่อให้นมมันไม่อัดอากาศเข้าไปเยอะนะครับ นมมันจะเนียน นะครับ คืออย่าลืมนะลาเต้ยกเหยือกขึ้นนิดเดียวนะครับ ไม่ให้มันเสียงดัง มันจะมีเสียงฟิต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 จะไม่ให้ดังเสียงฟิตฟิตแต่ถ้าเป็นคาปู เราเปิด steam ปุ๊บ พอนมมันฟูเนี่ย เราค่อยๆเอาเหยือกลง เพื่อให้อากาศมันเข้าไป นะครับ จะจะทำสับขั้วกันนะ ก็คือลาเต้กับคาปูคาปูต้องการฟองแข็งๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลาเต้ก็คือจะเป็นฟองละเอียดนะครับ คือเราจะยกนิดนึง แต่ถ้าเป็นคาปูเราจะ เอาเหยือกลงเพื่อให้อากาศมันเข้าไปนะครับ แต่ตำแหน่งดูตำแหน่งสำคัญนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราต้องรีบเช็ด คือพอเสร็จปุ๊บเราเราวางไว้ก่อนแล้วเราก็ steam ออกนะครับ แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดหัว เพราะนมมันจะติดแล้วมันจะแข็ง นะครับ อันนี้ต้องฝึกครับนมต้องสำคัญคือ pitcher pitcher กับนมต้องเย็นจัดนะครับ นมนี่ไปแช่ในถังน้ำแข็ง pitcher แช่ในตู้เย็นไว้เลยนะครับ หรือแช่ถังน้ำแข็งไว้สองทั้งสองอันคู่กันสองสองอันก็ได้ แต่อ่า pitcher ต้องไม่มีน้ำ pitcher ต้องแห้งแล้วเทใส่นมอย่างเดียว นะครับวันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงครับผมขอบคุณมากครับ